สวัสดีครับ ผมกมลเฟื่องเจริญนะครับ เป็น Application Engineer จาก Metro System นะครับ วันนี้จะมาดูการ installation ตัวโปรแกรม SOLIDWORKS นะครับ อันดับแรกก็ให้เราเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ โฟลเดอร์ที่ใช้เก็บตัว install นะครับ แล้วกดมาคลิกที่ Setup นะครับ พอหน้าต่าง Setup มันขึ้นมานะครับ จะขึ้น warning เตือน ในส่วนของการ reboot หลังจากเรา install เสร็จก็กดโอเคนะครับ หลังจากที่เรากดโอเคนะครับ หน้าต่างถัดมานะครับ ก็ให้เราไปเลือกที่ individual on this computer นะครับ ตัวด้านบนสุดนะครับ จากนั้นก็กด next นะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ก็ให้เราใส่นะครับ serial number นะครับ ที่เราได้มานะครับ ลงในช่องแรกนะครับ เรามีกี่ product นะครับ ก็เลือกใส่ตาม product นั้นได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด next นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับเขาจะทำการเช็คตัว license นะครับ หลังจากเช็คเสร็จแล้วนะครับ จะไปที่หน้าต่าง summary นะครับ ในส่วนของตัวหน้าต่าง summary นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ไปที่ product นะครับ กด change ที่ product นะครับ ให้เลือกตัวเครื่องหมายติ๊กถูกเอา product ที่เราไม่ได้ใส่ license ลงไปเนี่ย ติ๊กถูกนะครับ ออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่เวลา install เนี่ยจะได้ไม่เสียเวลาในการลงเยอะแยะหลายโปรแกรมนะครับ ให้เราติ๊กออกนะครับ หลังจากที่เราติ๊กเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรากดที่ back to summary นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรากดติ๊ก check box ที่เครื่องหมาย I accept นะครับ แล้วก็กด install ได้เลยนะครับจากนั้นก็รอมัน install นะครับ หลังจาก install เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าต่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเกี่ยวกับ information ต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็ติ๊กออกนะครับ แล้วก็กด no thank you นะครับ แล้วก็กด finish นะครับ เท่านี้ก็ตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะให้เรา restart เครื่องนะครับ แล้วก็กด restart นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับในส่วนของการ install นะครับ ขอบคุณครับ